นี่หลานชายกำลังย้ายโต๊ะเก้าอี้ไปไว้ไหนน้อ กำลังหัดย่างพี่น้อง ยู้เล่นอยู่หั่นล่ะ หมุนหน้าหมุนหลังนี่ พาออกมาเล่นระเบียง นั่งตากลมนี่ หลานก็ยู้รถ โอ้ ยู้เก้าอี้เล่น โอ้ย ยายสมบูรณ์ก็หลงหน้าหลงหลัง พอดียู้ยากแน่ เพิ่นก็สิพอดีพอดี คันยู้ง่ายแล้วเพิ่นก็สิล้มเนาะ อ้าว ไปเรื่อยๆ เอาไปเรื่อยๆ จะเอาไปหยุดตรงไหนล่ะตรงเนี้ย จัดไปตรงไหนล่ะครับ จัดเก้าอี้ไปตรงไหนล่ะครับ คิโยจะจัดไปไหน โอ้โห โอ้โห ยู้ไปตามช่องแล้ว พู้น พู้น ยู้ไปตามช่องแล้ว ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จัดเก้าอี้ จับเก้าอี้ หัดย่าง หัดเดิน มันก็เข็นไป <coughs> ไป เข็นไปเรื่อยๆ ยู้ไปเอาละ โอ้ย ใส่พลังขนาดเลย หลานชายข้อย พู้น ใส่พลังขนาดเลย เอา ยู้ไปใส่อีก ทางนี้ติด เอาไปทางพุ้น พู้น ไป ยู้ไป ยู้ไป เข็นไป เข็นไป เล่นเปลี่ยนแนวเล่นไปเรื่อยๆ เล่นแต่อันเก่ามันเซ็ง เหนื่อยแล้วเหรอครับ เหนื่อยแล้วเหรอครับ คุณเหนื่อยแล้วเหรอครับ หลานชายข่อยเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย หลานชายข่อยเมื่อยแล้ว แต่สิเอาอีกอยู่ เอาไปเรื่อยๆ เอาไปเรื่อยๆ อ้าว จัดไป จัดไป จัดไปเรื่อยๆ ติดแล้ว ติดแล้ว เอาไปใส่อีกเนาะบัดนี้ ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้ย ใส่พลัง เอาไป หมุน หมุน โอ้ย ใส่กำลังขนาดเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้ย หล่าแม่ หล่าคือเก่งแท้วะ ย่างบ่ทันได้เป็น เฮาก็มาจับย่างพุ้น ใส่กำลังพุ้นน่ะ อ้าว เอาเข้าไป จัดไปตรงไหนดี ปุ้ย หม่องใดติด หม่องใดคะ โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้โห so cute so cute ลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นเลย So cute, so cute. เก่งจังเลย คิโย so cute. อย่าหงายเด้อล่ะ เมื่อยแล้วบ่ บู๊ เมื่อยแล้วเด้อ เริ่มเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหน้า เริ่มเหนื่อยแล้ว พอแล้ว เมื่อยแล้วบ่ครับ เหนื่อยแล้ว พักก่อน เมื่อยเข็นแล้ว พักผ่อนแล้ว หลานชายข้อยก็ได้ พักผ่อนแล้ว ขอบคุณนะคะ